สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ 10 มิถุนายนนะคะ 2558 ในส่วนของตัว Safety Index Future นะคะ เมื่อวานปิดร่วงลงไปกว่า 18 จุดนะคะ โดยชำระราคาช่วงเย็นอยู่ที่ระดับประมาณ 971 จุดนะคะ ก็ ด้วยวอลุ่มที่เข้ามาหนาแน่นนะคะ ประมาณ 100,000 กว่าสัญญานะคะ แต่ว่าถ้าดูในส่วนของนักลงทุนต่างชาติแล้วก็สถาบันเนี่ยจะเห็นว่า มีการเข้าซื้อขายที่สวนกันนะคะ ต่างชาติขายออกมา มากกว่า 7,000 สัญญานะคะ ในส่วนของตัวสถาบันเนี่ยซื้อสวนเข้ามาประมาณ 4,100 กว่าสัญญา ดังนั้นเนี่ยภาพของสถาบันที่มองว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นแรงหนุนก็ยังดู ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าแรงขายจากต่างชาติเนี่ยยังดู มีทิศทางที่ ยังอยู่ในแนวโน้มของการที่จะปรับลดการลงทุนในส่วนของฟิวเจอร์อยู่นะคะ ขณะที่ในส่วนของฝั่งตลาดหุ้นเองเนี่ยนักลงทุนต่างชาติก็ยังมีขายออกมาพร้อมกับนักลงทุนสถาบันที่กลับมาขายสุทธิ ในส่วนของตัวตลาดหุ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าให้มองก็คงจะต้องกลับมาจับตาดูในเรื่องของปัจจัยที่ จะเข้ามาชี้นำทิศทางของตัวนักลงทุนกลุ่มหลักๆทั้ง2กลุ่มนะคะ ซึ่งก็มองว่าถ้าดูในส่วนปัจจัยภายนอกเองในเรื่องของความวิตกกังวลเกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะคะ ก่อนการประชุม เฟดในกลางสัปดาห์หน้าเนี่ยก็ยังคงเป็นแรงกดดันอยู่พร้อมกับการเจรจาหนี้ของกรีซที่ยังคงยืดเยื้อนะคะทำให้เมื่อวานเนี่ยตลาดหุ้นในฝั่งยุโรปก็ยังปรับตัวร่วงลงนะคะ ตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐปิดค่อนข้างทรงตัวนะคะ ส่วน บ้านเรานะคะ เรื่องของการประชุมกนง.วันนี้นะคะ เป็นที่จับตาดูนะคะ ก็คาดการณ์กัน ในเรื่องของการที่กนง.จะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อไปที่ระดับ 1.5% นะคะ หลังจากการปรับลด ต่อเนื่องในการประชุม 2 รอบที่ผ่านมานะคะ แล้วก็บาทเนี่ยก็ดูจะตอบรับค่อนข้างดีต่อการปรับลดดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็อ่อนลงมา แต่ว่า วันนี้เองเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีการปรับลดดอกเบี้ยลงนะคะ อีก 0.25% เนี่ย คาดว่าน่าจะเป็นลบต่อตลาดหุ้นมากกว่านะคะ เพราะว่าจะสะท้อนในเรื่องของภาพเศรษฐกิจที่อ่อนแอนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นตัวกดดันในส่วนของหุ้นกลุ่มพลังงานกลุ่มธนาคารพาณิชย์ให้ปรับตัวลดลงนะคะ ส่วน ถ้าดูในส่วนของราคาน้ำมันโลกนะคะ พุ่งขึ้นกว่า 3.5% ดูจะเป็นบวกต่อหุ้นกลุ่มพลังงานอยู่บ้างนะคะ แต่ว่ายังให้น้ำหนักกับปัจจัยภายนอกแล้วก็เรื่องของกนง.เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะ ไม่ได้ช่วยหนุนตัว ดัชนี SET50 แล้วก็ตัวฟิวเจอร์ได้เท่าไหร่นักนะคะส่วน basis นะคะเมื่อวานติดลบไป 10.08 จุดนะคะทำให้มีโอกาสจะเห็นการปรับแคบของ basis พร้อมกับการดีดกลับของตัวราคาฟิวเจอร์อย่างไรก็ตามอย่างที่กล่าวไปนะคะปัจจัยต่างๆยังดู กดดันให้ตัว S50 M15 ยังอยู่ในกรอบทางลงนะคะถ้า rebound กลับขึ้นไปไม่ถึงระดับ 980 จุดนะคะมีโอกาสกลับลงมาแนวรับ 965 แล้วก็ low เดิมแถวๆ 960 จุดนะคะแนะนำให้เข้าเปิด short ที่ระดับ 976 จุดนะคะเป้าหมายทำกำไร 6-8 จุดแต่ขาดทุนเหนือระดับ 980 จุดนะคะส่วน Single Stock Future นะคะแนะนำลงทุนในส่วนของ Top M15 นะคะสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยมีสัญญาณลบจากเครื่องมือตัวหลักๆแล้วก็ยังอยู่ในโซน bearish นะคะ ส่วนปัจจัยพื้นฐานของ Top เนี่ยแนวโน้มไตรมาส 2 นี้นะคะค่าการกลั่นน่าจะอ่อนตัวลงหลัง spread ดีเซลแล้วก็น้ำมันเครื่องบินเนี่ยลดลงนะคะเนื่องจากหมดในส่วนของอุปสงค์ในช่วงฤดูหนาวนะคะ แล้วก็น่าจะมีผลขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนหลังค่าเงินบาทอ่อนนะคะแม้ spread aromatic เนี่ยมีแนวโน้มสูงขึ้นนะคะ ราคาที่น้ำมันดิบที่ฟื้นตัวขึ้นเนี่ยหนุนกำไรในส่วนของสต็อกนะคะแต่ก็ยังคงความผันผวนน่าจะกดดันราคาหุ้นที่ขึ้นมาเข้าใกล้แถวๆประมาณการที่ให้ไว้แถวๆประมาณ56บาทนะคะเปิด short TOP M15 ที่ระดับ53บาทเป้าหมายทางกำไร51บาทนะคะตัดขาดทุนที่ระดับ 53.70 นะคะปิดการประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ค่ะ